สวัสดีครับ วันนี้ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง จะมาพูดถึงรายละเอียดหลักฐานประกอบการยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทน มาตรา สี่สิบ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หนึ่ง แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนหรือ สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ม สี่สิบ สอง ใบรับรองแพทย์ สาม สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร สี่ สำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่หน่วยงานราชการออกให้ สิทธิที่จะได้รับ รักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไป จะได้รับค่าชดเชยวันละ สามร้อย บาท กรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้าน รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ได้รับค่าชดเชยวันละ สองร้อย บาท ภายในหนึ่งปี ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง ใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี และทางเลือกที่สาม ใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี เงื่อนไขในการรับสิทธิ์ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบครบ สาม เดือนภายใน สี่ เดือน ก่อนประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เอาละครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือติดต่อสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ห้าสาม สี่ห้าหนึ่ง สองสองแปด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ